สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกข่าวที่น่าสนใจมากครับจากไทยรัฐออนไลน์ แล้วก็ข่าวสด เกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม มีรายงานเอ่อเหมือนเป็นเรื่องด่วนเลยนะครับว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB เนี่ยได้เข้าไปดำเนินการบางอย่างกับนักกีฬาเวียดนาม
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในการแข่งขันชิงแชมป์โลกรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ที่อินโดนีเซียเลยค่ะ
ครับที่อินโดนีเซีย
เกิดขึ้นสดๆร้อนๆ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด ตามที่ข่าวลงไว้นะคะ ก็เป็นประเด็นที่เอ่อต้องจับตาดูกันเลย
ครับ เราจะมาดูกันว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วก็มีรายละเอียดอะไรบ้างจากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะครับ
ค่ะ ใจความสำคัญเลยนะคะ คือมีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม สอง คน ถูก FIVB ตรวจโครโมโซม
ตรวจโครโมโซม หรือที่เราเข้าใจง่าย ๆ ก็คือตรวจเพศใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นการยืนยันลักษณะทางชีววิทยาเพื่อยืนยันเพศนั่นแหละค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังเกมที่เวียดนามเอ่อเหมือนจะฟอร์มกำลังดีเลย ชนะเปอร์โตริโก สามต่อ หนึ่ง เซตในการแข่งชิงแชมป์โลกอยู่ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ ชนะมามาหมาดเลยแล้วก็เจอเรื่องนี้ ซึ่งการตรวจโครโมโซมแบบนี้นะคะ เป็นกระบวนการที่ FIVB ดำเนินการโดยตรงเลย
อ๋อ FIVB จัดการเองเลยไม่ผ่านทีม
ใช่ค่ะ ทำให้ตอนนั้นนักกีฬาทั้งสองคนก็คือไม่ได้ลงเล่นในเกมนั้นไปเลย
ครับ ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าทีมเวียดนามชุดนี้เอ่อผลงานกำลังดีเลยใช่ไหมครับ
ดีมากเลยค่ะ ก่อนหน้านั้นคือแข่งไป ห้า นัด ชนะถึง สี่ แพ้แค่ หนึ่ง
โห ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง
ค่ะ แล้วก็เข้ารอดมาเป็นอันดับ สอง ของกลุ่ม A ด้วย
ถือว่าผลงานดีมาก การที่ผู้เล่นโดนตรวจแบบนี้มันส่งผลยังไงต่อทีมบ้างครับณตอนนั้น
ก็ตามข้อมูลจากผู้สื่อข่าวที่ประจำทีมนะคะ เขาก็รายงานว่าการตรวจครั้งนี้ทำให้ทั้งสองคนต้องรอผล แล้วก็รอการพิจารณาจาก FIVB ต่อไป
คือยังไม่มีข้อสรุปออกมาณตอนที่ข่าวรายงาน
ยังเลยค่ะ ทุกอย่างยังค้างอยู่ต้องรอทาง FIVB อย่างเดียวเลย
อืมพาดหัวข่าวจากทั้งสองแหล่งนี้ก็ดูเอ่อค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ อย่างไทยรัฐนี่ใช้คำว่าด่วน FIVB จับนักวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามตรวจเพศ
ใช่ค่ะ ส่วนของข่าวสดก็พาดหัวว่า เวียดนามงานเข้า FIVB เอาจริง จับสองนักวอลเลย์บอลสาว ยู ยี่สิบเอ็ด ตรวจเพศแล้ว
ใช้คำว่างานเข้าเลยทีเดียว
ค่ะ คือมันสะท้อนว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจอย่างมาก แล้วก็อาจจะมีความไม่ปกตินิดหน่อยในมุมมองของสื่อด้วยนะคะ
ครับ สรุปณตอนนี้ก็คือมีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามอยู่ ยี่สิบเอ็ด สองคน ถูก FIVB เข้ามาตรวจโครโมโซม เพื่อยืนยันเพศ ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างการแข่งขันชิงแชมป์โลกเลย แล้วก็ส่งผลกระทบคือพวกเธอไม่ได้ลงสนาม แล้วก็ยังต้องรอผลตรวจ รอการตัดสินใจจากทางสหพันธ์อยู่
ถูกต้องค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจนะคะ คือมันอาจจะทำให้เกิดคำถามหรือการพิจารณาถึงกระบวนการของ FIVB เอง แล้วก็พวกหลักเกณฑ์ต่างๆ รวมถึงผลกระทบต่อนักกีฬาในเวทีระดับนานาชาติ ว่า เอ๊ะ แนวทางปฏิบัติที่เป็นอยู่มันเป็นยังไง
ครับ มันเหมาะสมไหม หรือว่ามันส่งผลกระทบต่อจิตใจนักกีฬามากน้อยแค่ไหน
ใช่ค่ะ แล้วมันจะส่งผลต่อมุมมองในวงการกีฬาในอนาคตยังไงบ้างกับเรื่องที่มันละเอียดอ่อนแบบนี้
อืม ก็น่าคิดนะครับว่าความสมดุลระหว่างกฎการแข่งขันที่ต้องยุติธรรม กับเรื่องสิทธิความเป็นส่วนตัวของนักกีฬาเนี่ย มันควรจะอยู่ตรงไหน
ค่ะ โดยเฉพาะกระบวนการที่มันละเอียดอ่อนมากๆ อย่างการตรวจเพศหรือตรวจโครโมโซมแบบนี้ หลักเกณฑ์ที่มีอยู่มันชัดเจนพอไหม หรือต้องปรับปรุงอะไรในอนาคต เพื่อลดผลกระทบที่ไม่ดีต่อนักกีฬาให้น้อยที่สุดนะคะ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่เราคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าผลการตรวจและการตัดสินใจของ FIVB จะออกมาเป็นอย่างไร แล้วจะมีผลกระทบอะไรตามมาอีกบ้าง
ค่ะ ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ